อีซูซุ มิว เอ็กซ์ น้ำดื่มช้าง
วันนี้นะคะที่ได้เจอน้องๆเดินเข้ามาที่บริษัทครั้งแรกเลยนะคะ รู้สึกมีความหนักใจแทนพี่มอสมากเลยนะคะ เพราะว่า น้องๆแต่ละท่านเนี่ยไม่เคยได้รับการอบรมทางด้านการแต่งหน้า แล้วก็ไม่เคยแต่งหน้ากันมาก่อนเลย แต่หลังจากที่ได้ทำการเวิร์กช็อปผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเรากลับเข้ามาดูอีกทีหนึ่งโอ้โหตะลึงเลยค่ะว่าการแต่งหน้าที่ถูกวิธีเนี่ยสามารถช่วยเปลี่ยนรูปหน้าของน้องๆถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ
เป็นการแต่งหน้าครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยแต่งหน้ามาก่อนเลย ดีใจจ้ะแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ จากนี้ไปเปิ้ลจะแต่งหน้าไปขายของที่ตลาดราชบุรีทุกวันเลยจ้ะ
พอเห็นหน้าตัวเองครั้งแรกไม่คิดว่าจะสวยได้ขนาดนี้ค่ะ ไม่คิดว่าเครื่องสำอาง จะทำให้ผู้หญิงอย่างพอลล่าเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ใหม่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองมีปัญหาก็คือหนังตาตก พี่มอสก็สอนเทคนิคในการแต่งตาให้ตาเราดูกลมโตแล้วก็ไม่ตกไม่ดูเศร้า จากนี้ไปใหม่ก็รู้วิธีละที่จะแต่งตายังไงให้ดูสวยแล้วก็ดูหวานดูเป็นธรรมชาติค่ะ
วันนี้นะคะได้มาเรียนการแต่งหน้ากับครูมอสนะคะ ก็รู้สึกว่าแต่งแล้วดูตาโตขึ้น ดูน่ารักขึ้นค่ะ
เป็นครั้งแรกค่ะที่มีคนชมว่าตาสวย แล้วก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองตาสวย มันมันรู้สึกดีใจมากเฮ้ยดีใจจังเลยเฮ้ยจริงๆแล้วฉันก็สวยนะ ถึงฉันจะอย่างอื่นไม่สวยแต่ฉันตาสวยมากพูดเลย
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะคุณแม่ มันเคสเอฟเฟกต์เบาๆ
แต่สวยขึ้นนะเนี่ย
ทุกคนติดขนตาไกลมาเป็นของริสากันหมดแล้วอะกรี๊ด
ไม่เหมือนไม่เหมือนตอนที่เดินเข้ามาตอนแรกเลย
เลยเห็นไหม makeup magic จริงๆ ผู้หญิงทุกคนสวยได้ แล้วอย่างนี้แบบน้องๆก็
ต้องกลับไปฝึกฝนที่บ้าน
ถูกใช่
เพราะฉะนั้นเครื่องสำอางที่อยู่หน้าน้องทั้งหมดเนี่ยนะคะ คนละหนึ่งกองเนี่ยนะคะ พี่ยกให้น้องเอาไปฝึกฝนต่อที่บ้าน
โอ้วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบพระคุณพี่สวรักษ์แห่งมิสทีนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่มอสด้วย
ค่ะ
artist ชื่อดังที่วันนี้ก็มาให้ความรู้กับพวกเราทุกๆคนนะคะ รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยใครที่มีปัญหาหน้าแบบคิดว่าตัวเองไม่สวยนู่นนี่นี่นั่น ผู้หญิงทุกคนสามารถสวยได้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง
ใช่
ใช่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ทุกคนคะและตอนนี้นะคะเราก็มากันที่อีกหนึ่งปฏิบัติการของเรา ผู้หญิงเราเนี่ยตอนนี้หน้าตาก็สวยกันหมดแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆไม่แพ้การแต่งหน้าเลย ก็คือการแต่งตัวนั่นเอง เสื้อผ้าที่เราใส่นะคะ ก็จะบ่งบอกถึงความเป็นเรา และเราก็จะต้องเลือกสิ่งที่เข้ากับบุคลิกของเรา แล้วก็ถูกกาลเทศะด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนอกจากเสื้อผ้าที่เราสวมใส่แล้ว ก็คือความมั่นใจนั่นเอง และวันนี้นะคะเราก็มีกูรูสองท่าน ซึ่งเป็นกูรูในด้านแฟชั่น แล้วก็กูรูเลยทีเดียวในด้านบุคลิกภาพ ซึ่งก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับสองท่านนี้กันดีเอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปปฏิบัติการภารกิจต่อไปกันเลยค่ะ